ชาบูสายพานกระแสกำลังจะดับไปแต่ใช้ไม่ได้กับร้านนี้เพราะล่าสุดเขาทำเป็นบุฟเฟ่ราคา
นี้
สามสี่เก้า มีของกินมากกว่า
เก้า
แปดสิบ อย่างรวม refill น้ำวัตถุดิบดีน้ำจิ้มอร่อยที่สำคัญมีซุปใหม่หมาล่าต้มยำถ้าอยากรู้ว่าคุ้มค่าแค่ไหนก็เตรียมกด
ที่ ยำ
save แล้วตามต้องมาชู้สเลยที่ร้านฉวนล่าหม้อไฟสาขาที่เราพามาวันนี้เขาอยู่ตรงแยกไฟแดงเลี่ยงหนองมนเป็นอีกหนึ่งร้านหม้อไฟสายพานที่กระแสเขาไม่เคย
สา เป็นอีก
drop จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุดิบดีน้ำจิ้มอร่อยซุปเลิศน้ำจิ้มก็มีวัตถุดิบให้เราเลือกปรุงหลากหลายแต่ถ้าปรุงไม่เป็นสี่สูตรนี้ของทางร้านก็คืออร่อยแล้วเขามีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำเลยนะที่สำคัญมีสูตรของเชฟปอนด้วยเราออกมากินบุฟเฟ่ราคาต่อหัว
จริง น้ำ เรา
สามสี่เก้าเขามีฟรี
เก้า
refill น้ำอัดลมและน้ำสมุนไพรด้วยนะกดกินกันแบบฉ่ำๆไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องราคาเครื่องดื่มหรือถ้าใครอยากกินเครื่องดื่มจีนกระป๋องหรือขวดต่างๆเขาก็มีจำหน่ายนะแช่ไว้ในตู้เย็นจีนในส่วนของซุปหม่าล่าเขาก็มีให้เลือกต้องห้ามณฑลไม่ว่าจะเป็นเสฉวนชงชิงปักกิ่งยูนนานหรือว่ากวางตุ้งอยากกินสไตล์ไหนก็เลือกเอาหรือถ้าใครมากับเด็กๆหรือไม่ทานเผ็ดเขาก็จะมีซุปกระดูกหมูซุปมะเขือเทศซุปน้ำดำและซุปเป่าฮื้อแต่วันนี้เราตั้งใจมากินซุปใหม่ของเขาเป็นซุปหม่าล่าต้มยำฟังชื่อคืองงไปหมดว่าจะเข้ากันไหมแต่พอได้ชิมเท่านั้นแล้วคืออร่อยมากไทยจีนรักกันกลมเกลียวเหมือนได้กินต้มยำแบบไทยที่มีหอมเครื่องเทศจีนมีความหอมเผ็ดเปรี้ยวชาจะกินกับวัตถุดิบใดก็เข้ากันไปหมดงั้นเรามาต่อที่ไลน์บุฟเฟ่สายพานกันเขามีให้เลือกมากกว่า
นะ หรือ เขา เจี๊ยบ ไม่ว่า ยู หรือถ้า เพจ แต่ ฟัง ไหม จีน จะ หมด
แปดสิบ อย่างเลยนะจัดเต็มทั้งผักเนื้อสัตว์ฟองเต้าหู้เส้นต่างๆอย่างตัวเนื้อก็มีทั้ง
นะ อย่าง
ribeye และเสือร้องไห้ออสเตรเลียสไลด์มาเต็มถาดพร้อมให้เราหยิบกินแถมยังใช้เนื้อคุณภาพด้วยนะดีมากในส่วนของหมูก็มีทั้งสันคอสามชั้นเบคอนหมูเด้งแถมราคานี้ได้กินหมูคุโรบุตะด้วยนะและของที่เราประทับใจมากคือบุกผ้าคีริ้วซานตงและไส้เป็ดล้างทำความสะอาดมาได้ดีไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นเหม็นทุกคนรู้โลกรู้ว่าไส้เป็ดคือเข้ากับหม่าล่าสุดๆแต่ถ้าน้องไม่สะอาดปุ๊บจะกลายเป็นของไม่อร่อยไปเลยนี่ยังไม่หมดนะเครื่องในต่างๆเขาก็เสียบไม้มาอย่างน่ากินของทะเลก็จัดเต็มมากไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมึกปลาหอยไส้กุ้งคือน่ากินมากแกะเปลือกมาพร้อมทานเราคือยกออกจากสายพานทีละห้าหกถาดมากินแนะนำกินของทะเลกับซุปเป่าฮือนะส่วนกุ้งคริสตัลอันนี้ต้องห้ามพลาดนะอร่อยมากของเสียบไม้ลูกชิ้นท็อปปิ้งต่างๆหรือว่าจะเป็นตระกูลฟองเต้าหู้หรือเส้นทางร้านคือมีให้เราเลือกกินเพียบถ้าเราถ่ายมาทั้งหมดก็กลัวคลิปนี้จะยาวเป็นชั่วโมงขอถ่ายแบบพอสังเขปแล้วกันนะแต่จริงๆคือมีให้เลือกจนตาลายของหวานเขาก็มีเป็นซาลาเปาทอดให้กินคู่กับนมข้นเห็นหน้าตาแบบนี้หยิบมากินเหอะน้องไม่แข็งนุ่มอร่อยกินคู่กับนมข้นเข้ากันส่วนแตงโมจะกินก่อนมื้อหรือปิดมื้อก็ได้ไอศครีมที่ร้านเขาก็มีให้เลือกตักหลากหลายรสเขารวมในราคาบุฟเฟ่ต์แล้วนะอันนี้คือกินไม่อั้นขอย้ำอีกครั้งนะที่ร้านเขามีทั้ง
สไลด์ แผ่น นะ เขา ทุกคน สุด นี่ ของ ใส่ เรา แน่ ส่วน หรือ ทาง ถ้าเรา ของ ของ เห็น นุ่ม ส่วน ไอ ขอ
à la carte แล้วก็บุฟเฟ่ต์ใครกินน้อยๆแนะนำเป็น
เฟ่
à la carte เลยเริ่มต้นไม้ละห้าบาทส่วนใครอยากกินบุฟเฟ่ต์แบบจัดเต็มก็จ่ายแค่สาม
ส่วน
สี่ เก้าต่อคนกินกันไปยาวๆเก้าสิบนาทีเอาให้คุ้มไหนใครเป็นสาวกของร้านฉวนล่าบ้างคอมเมนต์บอกเราหน่อยส่วนวันนี้ยังคิดไม่ออกว่าจะกินอะไรก็ตามเรามาได้เลยที่ร้านฉวนล่าเขาตั้งอยู่ใกล้สี่แยกไฟแดงเลี่ยงหนองมนเปิดทุกวัน
กิน ไหน ส่วน เขา เปิด
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มรู้พิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนและมากัน
ลุ่ม